กินอันข้าวเจียวแม่
ครับ แล้วความอันอันอันแคล้วคลาดปลอดภัยนี่ เกิดจากอันใดครับหลวงปู่ครับ
อันอันอันแล้วแต่เทพต่างๆเป็นรักษาเรา
อืม แสดงว่าของหลวงปู่นี่มีมีเทวดารักษาอยู่
เออว่ามันข่อย
<laughs> บ่แม่นหลวงปู่ไปรักษาพวกผมได้เนาะครับ
เออมันจะเทพ
มีแต่เทพพยดารักษาหลวงปู่อธิษฐานจังไหนเพิ่นจังนำรักษาลูกหลานครับ
อันเป็นหน้าที่ของหมดเจ้าเด้อดินฟ้าอากาศเออเออเขาหาว่างั้น
อืมสาธุ ก็ดี ดีเบิดทุกอันเนาะครับหลวงปู่ครับ
เออแล้วแต่อธิษฐานเรา
เกิดขึ้นจากผู้ศรัทธาอันผู้บ่ศรัทธาเขาถือ สิเกิด สิเกิด ความสำเร็จต่างๆบ่ล่ะครับหลวงปู่
มันบอก็ ก็เครื่อง เงินเหรียญบาทธรรมดานั่น
อืมก็คือ